สวัสดีค่ะทุกคนโฮคุกลับมาแล้วพร้อมกับ vlog อันใหม่พัทยานะคะ ถามว่าเราได้ไปแตะทะเลไหมโอ้ไม่ค่ะ เราไม่ได้แตะทะเลเลย เราแค่ไปสถานที่ท่องเที่ยวที่พัทยาเฉยๆนะคะ มารอบนี้เริ่มจาก Brown Sugar Cafe and Restaurant นะคะ เป็นร้านที่เพื่อนของครูบอกว่าเขาขายบรันช์น่ากินมากๆนะคะ ถามว่ามากินบรันช์แล้วครูสั่งอะไรเหรอคะ ก็แน่นอนว่าคนไทยอย่างเราก็จะไม่แพ้อาหารไทยนะคะ สั่ง ข้าวหน้าไข่นุ่มกุ้งผัดพริกสดบรันช์ตรงไหนไม่รู้แต่ว่ามันอร่อยมากค่ะ นี่คือที่พักของเราค่ะ ชื่อว่า The Cuba Hotel ข้างในก็จะ ตกแต่งในสไตล์คิวบาเลยนะคะ สำหรับมื้อเย็นนะคะโบครูก็มากินข้าวกันที่ Castello di Bellagio นะคะ ซึ่งเป็นร้านอาหารที่ตกแต่งสไตล์อิตาลีค่ะ วันนี้เรามากันที่ Ripley's Believe It or Not Auditorium ค่ะ ที่นี่นะคะเป็นพิพิธภัณฑ์ที่รวบรวมของแปลกไว้จากทั่วทุกมุมโลกนะคะยังไงถ้าเกิดว่าใครผ่านไปผ่านมานะคะ สามารถแวะมาดูได้เป็นพิพิธภัณฑ์ที่ดีมากๆแล้วกูชอบมากเลยค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาแวะทานอาหารกลางวันนะคะ ที่ ร้านอาหารปูเป็นค่ะ อันนี้เป็นร้านขนมหวานของร้านนะคะ ชื่อว่าปูหวานค่ะ น่ารักมากๆ มีตุ๊กตาขายด้วยนะ และแน่นอนว่าครูก็ <laughs> ได้มาตัวหนึ่งค่ะ ที่นี่นะคะเพิ่งเปิดใหม่เลยสดๆร้อนๆนะคะ ชื่อว่า House of Benedict ค่ะ เสียค่าเข้าคนละ100 บาทนะคะ แล้วก็มี คูปองลดสำหรับร้านน้ำด้านในด้วยนะคะ แล้วก็ร้านอาหารด้วย อันนี้ไม่มีแอลกอฮอล์นะ สำหรับ vlog นี้ก็ประมาณนี้นะคะ พัทยาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ใกล้กรุงเทพมากๆสำหรับคนที่อยู่กรุงเทพอยู่แล้ว แล้วก็อยากจะหาเวลาไปเที่ยวพักผ่อนแบบใช้เวลาไม่นานนะคะ แบบ 2 วันก็ได้แล้วอะไรอย่างนี้ ก็อย่าลืมเดินทางมาเที่ยวใกล้ๆกันนะคะ เที่ยวเมืองไทยสนุกได้เหมือนกันไม่จำเป็นต้องไปไกลถึงต่างประเทศเนาะ ยังไงก็อย่าลืมสนับสนุนการท่องเที่ยวประเทศไทยกันด้วยนะคะ ครั้งนี้ก็ขอลาไปก่อนนะ เจอกันครั้งหน้านะคะ บ๊ายบาย